ถึงเป็นกวนวิดีโอเลย
พี่น้องถ้าเบิ่งเด้อ
หนึ่งสองสาม
เจ็ดต้นมาละ
สวัสดีครับพี่น้องครับเอกวีระศักดิ์ Official ครับกับสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงพี่น้องครับ หลังจากห่างหายไปโดนครับบ่ได้อัพคลิปลง YouTube เลย เราเอกล่าสองไล
สองไหลถ้าเบิ่งเด้อหัวหน้าสิว่า
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า บอสนกเห็นเอกคำแรกสิทวงมาจังใดมาพี่น้อง
ไป
เอาถ่ายคลิปอยู่ติ
อะไรสาว เอ้า เกือบกูได้ปะนี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยามพยายามใส่ตันเหรอ
เอา มาเยี่ยมคนป่วยติเนี่ย
ทำไมไม่โทรไปพี่เอกจะได้สด
อันนี้มาปอกทุเรียนให้แล้วฉันก็วิ่นเนาะ
เอาคือปิด
อุ้ย
เอาไปให้
ปิดประตูจังสัน สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มาออดอ้อนอีหยัง
อยากเขาด่าเลยเขากะลาสองไร
ยานเขาได้
เออ เอาดูเอาบังหนักๆดูนก
อันพี่น้องมันฝากมาถามว่าเป็นมีความรู้สึกจังใดที่ไอล่าไออย่างนั้นสิคือเป็นไรสดอะไรอย่างสันดอก คือเป็นไรสดบายเฮาครับบายเฮาแน่แท้สันดอกก็เลยมาถามเบิ่งความรู้สึกนึกคิด เป็นจังใดสันดอกคือได้ไปไล่สดอะไรอย่างที่พี่น้องมาฟ้องหลาย
อันจริงๆแล้วก็ไลฟ์สดอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะครับพี่น้องนกก็ไลฟ์สดอยู่แล้วบัดที่นี่ มันเลยมีแนวมากระตุกต่อมนะว่า คล้ายๆว่า มื้อนั้นมัน ศูนย์ ศูนย์ให้อันหลายคนแหมไล่มาเป็นคนเป็นคนเลยจนว่าสุดท้ายแล้วมานั่งฮอดปุ๊บ ว่าสิก็ที่แรกก็ตั้งใจว่าสิเป็นปอบเป็นหยังแม่นบ่ล่ะ
เออ
ก็เลยว่าบ่บ่ได้มาเด้อเพิ่นเพิ่นเพิ่นทักมาลานะเพราะว่าก่อนหน้านั้นคือก็คืองานศพป้าติ๋มเนาะบัดนี้พองานศพแล้วแล้วเพิ่นก็จะว่าพากันไปม่วนไปเด้งไปเดาอยู่แพอีกมางับงับงับอยู่เขาเลยว่ามันมือจังสั่นคือไปได้เป็นมืองานเจ้าของคือบ่สามารถมาได้
เออ
ลาปัญหามีปัญหานะของเออจักมีปัญหากันจักหน่อย เหตุผลร้อยแปดประการ ขี่ขานมาเห็นงานซื่อๆล่ะพี่น้องเอ้ยมันจะมี
ไปหานั่นนั่นสิเราพี่น้องมันว่าพี่น้องเข้าใจผิดได้ว่าไอ้บ่อยากมางานมาเอาเอก
โอ้ยอันพี่น้องเข้าใจถือแล้ว พี่น้องเข้าใจถือแล้วเด้อีหลีครับประเด็นว่าต้องหัดเมื่อเพิ่นเขาพูดเสียงอีสานลงเท่านั้นล่ะว่ามันมีเสียงอีสานแม่นบ่ล่ะมีรถแห่สาวน้อยเขาก็ไปเม่นไปหยังกันเจอกันเพิ่นไปเม่นเลย
เออ เออ
ก็เลยไปเม่นถามเพิ่นว่าเอาบ่ล่าติ เพิ่นจังซั่นเพิ่นบ่ล่าบ่
มือจังสันสิบ่ได้ลา
เออ
เอื้อยมันบ่ได้ตั้งใจลากจะไปเข้าข้างน้องที่บอกอยู่นี่
คอยก็จะว่า
อย่านั่งอยู่เหตุการณ์อย่าเห็นอยู่ตลอด
คอยก็จะว่าเป็นอีหยังอันลูกน้องมีหลายๆคนบ่ติดตามชีวิตเขาเด้พี่น้องติดตามชีวิตนาง
อืม <laughs>
เอาหนึ่งว่าไปไปโพสต์อยู่ไปโพสต์อยู่อั่นเชียงใหม่พะนะว่า
เออ
ก็เลยว่ามันไปเฮ็ดเขียวไก่ซะเนาะก็เลยว่า
ตัวไหนมันเนี่ย
อยู่อันอยู่ประเทศอุดรมันบ่มีบ่หม้องเฮ็ดเขียวสิไปเฮ็ด
เขาปิดคลินิกเบิร์ด
โอ้
บ่แม่นนางเอาเอาแควรุ่นงัดฝาเบียร์ได้แหม
แม่นบ่บุคือไปเอาแขวรุ่นสิบสี่ สิบห้า
อย่างเขาสิบสี่สิบห้า
เอาคือเห็นโพสต์ iPhone มาอยู่
โอ้
โอ้
บ่ล้างล้อบ่ iPhone
ไอโฟนสิบสามเนาะ
เออ
เออ
บ่ล้างล้อ
ล้างหล่อเลย
ล้างล้อละล้างล้อ iPhone นี่
ลางรอไอโฟน
ล้างอยู่หัวแรงผุนละล่าง
ที่
อืมอันขอโทษเด้อที่ลาอันอันจะไปหาไหลโซดาหลายอยากอายโคน
อันบ่บ่มีผลดอกพี่น้องเฮ็ดจังซี่ก็บ่มีผล
เอา
บ่มีผลอหย่างนี้เลยจังน้อยก็มาลาอ้ายอัน ไอ้อันนั้นอันนี้อีกล่าอีก
เออ เออ
อืมก็จริงๆเราเขาว่าอยากให้เพิ่นล่าดอกเพราะว่าเพิ่นอันเพิ่นเป็นแบบว่าเป็นตัวท็อปเนาะคล้ายๆ
อืม
อืม
ว่าเป็นตัวท็อปเป็นตัวแบบคือถ้าขาดเขาก็เหมือนแบบขาดสีสันไปอะไรเงี้ยเราเลยมองว่าโอ้ไอ้ล่าจังซี่
เออ ฮ่าฮ่าฮ่า
กูสิบ่ได้เล่นลิเก
ฮ่าฮ่าฮ่า
ฮ่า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 
ตุ้มติว่าซั่นดอก
ฮ่าฮ่าฮ่า
เข้าใจ
ใส่ฮอตสูทโกโกวาเนาะพี่น้องเอาให้ถามอีหลีสูทโกโกวานี่ตั้งใจซื้อไม่ไอใส่อีหลีเตะ
อันพี่นุซื้อพี่นุก็ซื้อว่าเออเราใส่ชุดโกโกวาขึ้นกลุ่มเปิดกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบซื้อซื้อมาหลายตัวว่าเสียใส่ผู้ละคนนั่นล่ะ
อืม อืม เออ
แม่นแต่ว่าหันคิดว่าจะซื้อมาให้พี่เอกนกมองว่าใส่ไม่ไม่ได้
เอาวางสั่น
ฮะ
ขนาดนกอะค่าสัน
คือวางสั่น
มันมันอันต้องให้นกต้องให้นกอธิบายดีกว่า
มันมีแต่ใส่คน มันมีแต่ใส่คน
หยุดตากล้องบ่ต้องตาบ่ต้องเอา
บอกว่าผู้ทอแอร์นี่แสดงว่าป้าป่า
โอ้โหไงก็แอร์อีกด้วย
ผู้ทอประตูนี่ไหมแย่กับว่ามาหันคอยว่าแม่ปะเปิดเอาประตูมาส่งเนาะผู้ใหญ่ไหล
ว่ากลับบ้านแน่
มืดตึ๊บ
กลับมาแล้ว
อืมกลับมาแล้ว
ศิลาอีกบ่ปะนี่
ฮะ
ศิลาอีกบ่
ล่าบ่ได้แล้วเบิร์ดเบิร์ด
โอ้ยสิบ่ได้เอิ้นเอาขวัญ
เบิด
เบิร์ดเขตล่าเบิร์ดเวลาล่าแล้ว
เบิด
เบิดมือลาพักร้อนแล้วนะเธอ
เบิร์ดมือล่าแล้ว
ล่าบัดนี้ก็ไปเก็บดูกเขานะอีหลี
ว่ากลับบ้านแน่แท้
อืม
กันนะ
อันหาว่าอันแต่ว่าพิธีก่อนสาวว่าสาร
เออ
ไอ้รับงานแบบตะโดดแล้วนะได้ไปไอ้รับงานตะโดดแล้วว่าซั่นงานไปจ้างไปตะโดดแล้วดิ
อืม
เออ
ไอ้จำเป็นต้องได้ไปว่าซั่น
เอามันเป็นเรื่องสันอีดีติดเดี๋ยวนี้
เอาไปกับไปตัวไอ้จะได้สั่น
เออ
คอย
ก็เลยได้เฮ็ดเองเนาะ
คอยก็ไม่แย่เหมือนเป็นพิธีกรตัวอะไร
เป็นพิธีกรอุ้ยเลิศว่าซั่นเนาะเบิ่ง
อืม
เป็นห่วงน้องอยู่เด้ มันสิจั่งใดน้อว่าซั่นพอเปิดเบิ่งไหวเป็นเอง <laughs> เข้าหัวเลยเนาะ
คอยจังไปร้องเพลงอ่ะงานกับเว้นมาเนาะ
เออ
อืม
อัน
งานแต่งงานนั่น
แม่มันก็มีแอลกอฮอล์ในร่างกายจังน้อยพากันไปดื่ม
เออ
บัดนี้ตกแรงมามันกับพี่น้องก็คือเอาตัวบันสภาพคนกินยามมื้อกลางเว้นบัดยามมื้อแลงเฮ็ดงานขึ้นลิฟต์มาก็จะไม่เหมยมันแปลว่ารัก
ต้องสิ่งไหนตัว
มันแปล ว่า
ต้องสิ่งไหนตัว
กูเบียกกดขึ้นสูงบัดนี้สูงแล้วสูงอีกก็กะสิล่มเพราะก็หันอยู่สิล่ะเศร้าแม่ยังเหมยค่อยๆสิเฮียลิฟต์โดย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 
พี่น้องว่าเบิ่งบัดนี้ว่าเบิ่งอาการอันพี่สาวเนี่ยเป็นอีหยังวะพุ่นน่ะ
โอ้ยเมื่อคืนนี่อันนี้เฮ็ดน้องกินให้น้องเด้อื
อ ม
เฮ็ดน้องกินให้น้องเด้อๆน้องเฮ็ดเวทีว่ามันตีสามตีสี่ติ
ตีสี่สี่สิบสามนาที
ป๊าดฮอดปานนั้นเด้อ
อืมอืม
โอ้ย
เบิ่งบัดนี้เจ้าของเจ้าของก็สิตายเพราะเจ้าของบัดนี้
น้องบ่ได้นอนนี่บ่ได้นอน
จังมาแกะทุเรียนมูลเอเล่
แกะทุเรียนมุนเอเลย
วันนี้แกที่เรียกมาสิแกไว้ให้น้องกิน
อัน
มันสุก
มันอันการเป็นหัวหน้าคนไม่เป็นจังซี่พี่น้องคอยฟัง
เออ
เฮ็ดน้ำเขาบัดนี้แกล้งแม่นบ่
เออ
เขามาในห้องว่าสินอนแซ่บๆจากห้าชั่วโมงเต็มมันก็ได้ว่าซั่น
อืม
เก้าโมงเช้าวีบ่วีบ่ซ้อมเต้นแหมเขาก็ลุกขึ้นนะเขาก็ตาลุกตื่นเดี๋ยวนี้ตื่นเดี๋ยวนี้มาเขาก็ปลุกกันแม่นบ่
อืม
หามึงเอ้ย
บ่ได้รับได้นอนดีดอก
กูเดี๋ยวไปซ้อมเต้นสักก่อนเป็นหยังล่ะ แต่สดสินอนสดสิอาบน้ำแล้วก็จะว่าจะว่า แต่เว้นเป็นไข้ดาวเหรอแม่มื้อเช้าแม่
ไม่เป็นใครดาว
หกโมงเช้าย่างอยู่หน้าบ้านก็เห็นแม่ย่าหอยอยู่แม่เอียงล่ะแม่เอียงล่ะสั่นอาบน้ำแล้วเลยเพราะว่ามื้ออื่นก็สิล้างหน้าช่วยหน้าแล้วก็สิไปซ้อม พอแล้วคือเขาตื่นขึ้นมา
อืม
ฮ้อนก็เลยไปจะอาบอีก ไปนอนอยู่ประมาณชั่วโมงหนึง
เออบ่อะอยู่กลางไหมบ่เป็นแต่ส่งโรงพยาบาลแล้วบ่นะ
บ่อันนี้บ่ เสี่ยงของมาเอารถ
<laughs>
คือว่าจังสัน
มามี
เอามาดมโพดดมโพดแต่เดียบลมก็ได้
ครับพี่น้องครับเจอกันไลฟ์ครั้งที่สี่สิบเก้าจะได้บ่ลืมกันครับ
ผู้ใดสิไปอยากเจอเพิ่นอยู่หั่น
เอา เออแล้วแต่สีเบิ้งว่าเบิ้งสัน
<laughs>
ครับพี่น้องครับฝากติดตามกันแล้วกันเด้อไลฟ์ครั้งที่สี่สิบเก้าจะได้ไม่ลืมกันครับ
ถอดแขวโซ่เนี่ย
อ่ะ
โอ้ยอย่าถอด
โอ้ ฟลอ